กรณีของ สาม บี บี ไอ เอฟ
ครับ
ล่าสุดทางคุณการอัธธรรมสุนทรกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ Land and House จำกัดมหาชนนะครับหรือว่า แอล เอช Securities ก็เปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจครับว่าปัจจุบันกองทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่หรือว่า Infrastructure Fund เนี่ยยังถือเป็นสินทรัพย์การลงทุนที่ปลอดภัยสูง ทั้งในแง่ของราคาหน่วยลงทุนและอัตราผลตอบแทน โดยเฉพาะในช่วงที่แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนโยบายกำลังเข้าสู่ช่วงขาลง
ครับ
ซึ่งจะเอื้อประโยชน์ต่อกองทุนประเภทนี้อย่างชัดเจน โดยกองทุนเด่นที่กลุ่ม Land and House ได้มีการเข้าไปลงทุนนะฮะเช่นกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต สาม บี บี นะฮะหรือว่าตัว สาม บี บี ไอ เอฟ ตรงนี้เองก็มั่นใจว่าในช่วงไตรมาสสองหรือว่าไตรมาสสามของปีนี้เนี่ยกองทุนจะสามารถล้างขาดทุนสะสมได้สำเร็จแล้วก็คาดว่าจะกลับมาจ่ายเงินปันผลได้อีกครั้งสำหรับช่วงไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
อ่ะก็เดี๋ยวเบื้องต้นรอดูก่อนเลยนะฮะงบงวด
ครับ
คิว สอง
อือฮึ
ซึ่ง สาม บี บี ไอ เอฟ น่าจะออกมาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้ว
อ่า ใช่ ก็คงจะประมาณสักต้นเดือนหน้า สัปดาห์หน้า ถ้าตามไทม์ไลน์เดิมนะ ประมาณ
ว่าขาดทุนสะสมจะหมดหรือไม่
ใช่ใช่
และหรือมันจะเหลือน้อยเท่าไหร่
ครับ อ่า
ถ้าหมด
ครับ
ถ้าหมดเลยในงบไตรมาสสอง
อืม อืม โอ้ ก็อาจจะปันผลได้เลย ก็มีโอกาสอ่า
คือไตรมาสสาม
ไตรมาสสามอาจจะปันผลได้เลย
ปันผลได้เลยเพราะว่านโยบายเขาเนี่ยเวลาจ่ายปันผลคือต้องจ่ายทุกๆไตรมาส
ครับ ใช่ ทุกไตรมาสเลยนะครับอือฮึ
ถูกไหมฮะงั้นถ้าสองหมด
ครับ
ถ้าสองหมด
ฮะ
สามจ่ายได้ทันที
อ่า ใช่ ผมเอาตัวเลขขึ้นมานิดหนึ่งนะคุณวาฮะว่าเอาเบื้องต้นก่อนณสิ้นไตรมาสแรกนะฮะ ขาดทุนสะสมที่มีอยู่ณตอนนี้ของ สาม บี บี เอฟ คือ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ล้านบาท
อืม
เอาตัวเลขนี้เป็น เป็น เป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากสถิตินะครับ ในแง่ของรายไตรมาสเนี่ย กำไรของตัวของ สาม บี บี เอฟ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
อืม
กลมๆประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท ถ้าออกมาแบบนี้ ไตรมาสสองเกือบหมดแล้วนะคุณวะฮะ เกือบหมดแล้วนะครับ เพราะถ้าดูจากขาดทุนสะสม หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ถ้าสมมุติว่าเอาตัวเลขอย่างเท่ากับไตรมาสแรกเลยกัน ไตรมาสแรกเนี่ยเขามีกำไรสุทธิอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด ล้านบาท มาหักลบกับตัวของขาดทุนสะสม หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ก็จะเหลือขาดทุนสะสมเพียงแค่ สามร้อย ล้านบาทเท่านั้นนะ
อืม
เพราะฉะนั้นไตรมาสสองเกือบเกลี้ยง เกือบเกลี้ยง พอไตรมาสสามเอาตัวเลขเท่ากันก็ได้ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท อันเนี้ยกลับมาเป็นบวกทันทีนะ ในแง่ของกำไรสะสมทันทีนะครับ นะฮะ
แล้วก็มีเสริมเพิ่มเติมด้วยนะครับเกี่ยวกับการปรับลดลงของอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกนะครับแก่กองทุน
ครับ ครับ
นะฮะโครงสร้างพื้นฐานหรือว่ากองรีทที่มีการกู้ยืมเงินสูง
ครับ
อย่างตัว สาม บี บี ไอ เอฟ นะครับรวมถึงกองทุนโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมดิจิทัล
อือฮึ ครับ
หรือว่า ดี ไอ เอฟ ที่ Land and House เนี่ยก็มีการลงทุนอยู่ด้วยเช่นกัน
อือฮึ อ่า
ก็เนื่องจากจะเป็นการช่วยลดต้นทุนทางการเงินนะครับเพื่อ เพิ่มผลตอบแทนยิวและก็สนับสนุนการเติบโตของกองทุนได้อย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
ขณะที่ทางบล. Land and House เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่มีแผนนะครับในการจะเพิ่มสัดส่วนการลงทุนใน Infra Fund ที่ถืออยู่นะครับเนื่องจากตลาดที่ผันผวนหนักก่อนหน้านี้ก็ส่งผลทำให้ราคาหน่วยลงทุนและความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญดังนั้นทางบริษัทนะฮะจึงยังคงนโยบายควบคุมความเสี่ยงอย่างเข้มงวด
อืมครับ
นะ ก็บอกเป็นการลงทุนที่ดีนะฮะแล้วก็การปรับลดดอกเบี้ยนโยบายก็จะดีกำลังเป็นดีกำลังสอง
อ่า ครับ
ให้กับกองทุนเหล่านี้ด้วยนะฮะเพราะว่ามันจะมีภาระดอกเบี้ยนะฮะภาระทางการเงินเนี่ยที่ลดลงนะฮะมันก็จะทำให้ตัวผลตอบแทนเนี่ยมันเฉิดฉายออกมาได้มากขึ้นขณะเดียวกันเขาระบุมุมมองเกี่ยวกับตลาดหุ้นไทยในช่วงครึ่งปีหลัง
อ่า อ่า ครับ อืม
ไว้ว่าอย่างไร
ครับเขามองว่านักลงทุนที่ถือกองทุนพวก infra infrastructure fund พวกนี้นะฮะก็อยู่จะเอ่อจะที่ถืออยู่นะฮะจะได้รับผลตอบแทนที่จากการเงินปันผลเนี่ยที่ดีขึ้นนะครับและก็มีโอกาสเห็นราคาปรับขึ้นจากทิศทางของอัตราดอกเบี้ยที่มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงนะครับโดยนักลงทุนที่ถือหน่วยลงทุนไว้เป็นเวลานานนะครับอาจจะใช้จังหวะนี้นะครับในแง่ของการทยอยขายเพื่อลดพอร์ตได้เช่นกันนะฮะพร้อมทั้งนี้นะฮะแนะนำให้เลือกหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานที่มีราคาต่ำและมีศักยภาพในการฟื้นตัวนะครับเพื่อสร้างผลตอบแทนในระยะยาวที่มั่นคงนะครับแต่ในกรณีที่นักลงทุนเน้นผลตอบแทนจากเงินปันผลออย่างเช่นหุ้นกลุ่มธนาคารก็ยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเนื่องจากว่ามีนโยบายการจ่ายปันผลที่สูงขณะเดียวกันหุ้นที่ปลอดภัยและเหมาะแก่การถือในระยะยาวอันนี้ก็แนะนำตัวของปตท.นะครับเนื่องจากว่ามีรายได้จากหลากหลายธุรกิจในกลุ่มนะครับอีกทั้ง พี อี เนี่ยอยู่ในระดับระดับต่ำและก็มีการจ่ายปันผลสูงอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะฮะที่นอกเหนือจากเรื่องของกองทุนนะฮะ Infrastructure เนี่ยถ้าถือในแง่ของการปันผลเนี่ยดีแล้วก็ดูแล้วอัตราดอกเบี้ยนะมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงอันนี้ก็ถือว่าคนที่ถืออยู่ก็น่าจะได้ประโยชน์ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับปันผลเนี่ยก็นำไปอยู่ในกลุ่มของแบงก์แล้วก็ตัวของปตท.นะครับก็ถือว่าปันผลค่อนข้างจะสูงเลยในช่วงที่ผ่านมานะครับ
อืม ท่านผู้ชมก็ลองศึกษาข้อมูลดูนะครับผมก็เชื่อว่าถ้าประกาศงบ คิว สอง ออกมาแล้วตัว 3BBIF
ครับ
ปรากฏว่าผลขาดทุนสะสมหายไปแล้วทั้งหมดเนี่ย
อืม
นะฮะมันก็น่าจะทำให้เกิดแรงซื้อเข้ามาในตัว 3BBIF อย่างมีนัยสำคัญซึ่งก็จะเป็นผลทำให้ราคาหน่วย
ครับ
มีการขยับปรับตัวสูงขึ้นนะฮะก็จะเป็นการเข้ามาซื้อเพื่อรอรับเงินปันผลเพราะเมื่อไหร่ที่ล้างขาดทุนสะสมได้สำเร็จนะฮะ
อ่าครับ อื ม ครับ
ก็สามารถที่จะกลับมาจ่ายเงินปันผลได้ในทันที
อืม
อ่ะโอเคติดตามอย่างใกล้ชิด
ครับ